สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดอยากรู้ต้องดูนะครับ ก็ เป็นนี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมได้ลงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ช่วงเวลาที่หายไปก็ไปหาสูตรมาเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลข3ตัวมา1ตัวแล้วก็เลขดับนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเลขดับล่างกันนะครับว่า สูตรไหนที่มันน่าสนใจนะครับ ผมก็จะนำเสนอสูตรแรกนะครับ มันจะมีทั้งหมดด้วยกันก็อยู่ประมาณ 5-6 สูตรอยู่นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดู เลขดับล่างสูตรที่ 1 สูตรเดียวก่อนนะครับ แล้วก็มาดู งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับบนนะครับออก594นะครับ เพราะว่าเลข ที่เรา ที่ผมได้ ทำแนวทางเอาไว้นะครับ มันก็พลาดไปนะ เพราะว่า เลขต้องห้ามบนนะครับ เลขต้องห้ามบน มันคือว่าจับคู่กันแล้วมันมานะครับ มันก็เลยทำให้เราพลาดไปนะครับออก94นะครับ2ตัวบนนะครับ ลักษณะแบบนี้นะ เราก็พลาดไปถ้าเลขต้องห้าม2ตัวบนมันมานะครับ ในการหา2ตัวบนมันก็จะพลาดไปด้วยนะครับ แล้ว2ตัวล่างเราก็พลาดเหมือนกันนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ออก14นะ แต่ว่าทุกอย่างของเรามันก็เข้าหมดนะ ยกเว้น เพียงแต่ว่า เลขต้องห้ามมันมานะครับ ในการสรุป2ตัวล่างของเรามันก็เลยพลาดไปนะครับ เลขต้องห้ามก็คือแถวนี้นะครับ มันพลาดไปมันจับคู่กันแล้วมันมาเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันจะต้องไม่มานะครับ สำหรับเลขเด่นของเรา4นะครับ ก็ไม่มีปัญหาก็เดินดีอยู่นะครับ เลขเด่นของเรานะครับ ที่สรุปเอาไว้ 94 95 96 04 นะครับ 94 95 96 นะเผอิญว่าเลขต้องห้าม1มันมาจับตรงนี้นะครับเสียดายผมเสียดายมากเลยนะครับพูดตรงเลยนะ มันน่าจะมาเข้าตรงนี้นะโอเคครับยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ทั้งบนทั้งล่าง นะครับ เลขต้องห้ามของเราจับคู่กันแล้วมันมามันพลาดไปนะครับและผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่ามันจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันไม่เคยที่จะผิดพลาดติดต่อกันนะครับ ผมก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเคครับ สำหรับ สูตรที่ผมหาเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเลขดับหรือว่าจะเป็น3ตัวมา1ตัว2ตัวมา1ตัวทั้งบนและล่างนะครับ ผมจะเอามาร่วมในการหา2ตัวล่างนะครับ แล้วก็3ตัวบนในงวดนี้ด้วยนะครับ ยังไงผมจะรีบทำให้ไวที่สุดนะครับ วันนี้ก็ วันที่เท่าไหร่แล้วครับ10ประมาณ90นะยังไงก็ผมจะพยายามรีบทำให้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เวลาที่เพิ่งจะมาลงนะครับ ไปหาสูตรมาเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆและสมาชิกนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูกันนะ ผมก็มีคำแนะนำ นิดนึงนะครับคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ โอเคครับมันก็ต้องมีพลาดกันบ้างนะมีพลาดมีผิดมีพลาดนะครับสำหรับเลขต้องห้าม อันนี้ก็เป็น2ตัวล่างนะครับเรา ปีนี้นะครับทั้งหมด14งวดแล้วเราพลาดไป2งวดนะครับเลขต้องห้าม3งวดนะครับเลขต้องห้ามนะ ปีหนึ่งจะพลาดไม่เกิน4ครั้งตอนนี้ไป3แล้วนะครับ14งวดนะข้างบนนี่ก็ ข้างบนก็เหมือนกันนะครับพลาดไป3ครั้งแล้วนะครับมีทั้งหมด14งวดนะ ไป14งวดแล้วนะครับสำหรับปี65นะก็พลาดไป3งวด ดูซิว่าปีนี้มันจะพลาด4งวดมันจะเกินหรือไม่เกินนะครับ เพราะว่าทุกๆปีมันก็อยู่ประมาณ3ไม่เกิน4นะครับผมก็อยากจะให้มันอยู่แค่ตรงนี้นะครับอยากให้มันพลาดอีกแค่สักงวดหนึ่งก็พอนะครับส่วนที่เหลืออีก10งวดนะครับเราถูกสัก8-9งวดก็โอเคแล้วนะสำหรับแนวทางนะครับ เดี๋ยวผมจะเกริ่นนิดนึงแล้วกันนะครับก็ มาดูล่างก่อนนะมาดู สถิตินะครับ4หลักนะ4หลักเห็นไหมครับที่เราพลาดไป หลอก14เห็นไหมครับมันก็เลยพลาดไปนะครับ สำหรับปี65 4หลักเราพลาดไป2ครั้งแล้วนะ ส่วนบนนะส่วนบน นี่ที่เราพลาดไปนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ งวดนี้บนนะครับเราก็จะได้4หลัก นะครับงวดนี้ขอไม่ให้พลาดนะครับเราจะได้4หลัก นะครับ แล้วผมก็จะเอาเลขนะครับไม่ว่าจะ3ตัวมา1ตัวแล้วก็เลขดับนะครับเอามาคำนวณหา3ตัวบนให้กับเพื่อนๆในงวดนี้ด้วยนะสำหรับบนนะครับ แล้วก็ล่างงวดนี้เมื่อสักครู่นี้ผมได้ให้ดูไปแล้วหรือยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ สำหรับล่างงวดนี้นะก็จะเป็น ลักษณะ5หลักนะครับจะเป็น5หลัก นะ5หลักนะครับ แล้วเลขดับงวดนี้ที่เราเชื่อถือได้มากๆเลยนะครับมันก็จะอยู่ในแถวล่างด้วยนะ โอเคนะครับ งวดนี้ผมนะครับไม่อยากให้มันพลาดนะเลขต้องห้ามนะครับจับคู่กันแล้วมันจะต้องไม่มามันจะต้องมาจับกับด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งมี5ตัวแต่จริงๆแล้วมันจะมีแค่4ตัวนะครับเพราะว่าเลขดับ สูตรนี้เชื่อถือได้นะครับโอเคผมก็เกริ่นๆเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับยังมีบางอย่างที่ผมยังไม่ได้อธิบายให้เพื่อนและสมาชิกได้รับชมรับฟังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับเลขเด่นของเรานะครับ เลขเด่นของเรานะ ออก14นะครับแล้ว53ก็เข้า5นะงวดนี้14แล้วผมจดลงไปเลยแล้วกันนะครับ 1 4นะครับ มันก็เข้า4นะครับ สำหรับวันอังคารที่ 16 ผมก็ได้ทำล่วงหน้าไว้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิปนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะทยอยให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ โอเคครับเรามาดูเลขดับที่ผมต้องการที่จะให้เพื่อนและสมาชิกได้รับชมรับฟังกันนะครับ เป็นสูตรที่ดีมากเลยนะครับ เป็นสูตรที่ดับ ข้ามปีเลยนะครับ ทั้งหมดก็ 42 งวดนะครับ 42 งวดเลยนะ ผมคงจะไม่อธิบายทั้งหมดนะครับ ให้เพื่อนๆและสมาชิก ไปไล่ ย้อนหลังกันดูนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับเสียงรบกวนนะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะ สำหรับเลขดับล่างนะครับ ที่ผมได้ทำเอาไว้นะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 7 สูตรด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆและสมาชิกได้ดูสูตรที่ 1 ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นสถิติที่ดีที่สุดนะครับ นอกนั้นก็จะ ลดหลั่นกันไปตามลำดับนะครับ แต่ผมจะเอา คือปี 65 นะครับ ปี 65 นี่จะต้อง ให้ดับทั้งหมดนะครับ จะต้องให้ดับทั้งหมดนะ จะไม่ต่ำกว่า 14 งวดนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ 16 พฤศจิกายนนะครับ ปี 63 นะ ก็เริ่มแต่ออก 46 นะครับ ก็จะใช้เลขหน้า นะครับ จะใช้หลักร้อยเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่1นะครับ แล้วก็หลักร้อยเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่1นะครับ ผมได้จดข้อมูลลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามาบวกกันนะครับ1บวก2ได้3นะก็ออก46นะครับ ผมก็ได้ทำทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ ลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำย้อนหลังกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนๆได้ดู อธิบาย เฉพาะปี 65 แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อนๆและสมาชิก โดยเฉพาะสมาชิกใหม่จะได้เข้าใจนะครับ โอเคนะ ก็จะใช้หลักร้อยนะครับ แล้วก็ หลักร้อยเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่1นะครับ แล้วก็หลักร้อย เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่1นะครับ5บวก5เห็นไหมครับ5บวก5ได้0ออก92 ก็ดับนะ แล้วก็7บวก5ได้2ออก30ดับ9บวก5นะครับได้14ออก57 4ก็ดับนะ6บวก8ได้14ออก07 4ก็ดับนะครับ2บวก2ได้4ออก03 4ก็ดับ3บวก9ได้12ออก102ก็ดับ7บวก5ได้2ออก58นะครับ2ก็ดับนะครับ8บวก4ได้12ออก09 2ดับ7บวก0ได้7ออก06 7ดับ2บวก5ได้7ออก02 7ดับ8บวก2 ได้0ออก92 0ดับ5บวก7ขออภัยครับ5บวก2ได้7นะครับออก6 1 7ก็ดับ2บวก0ได้2ออก5 3 2ก็ดับ1บวก2ได้3ออก1 4 3ก็ดับงวดนี้8บวก4ได้2นะครับ42งวดงวดนี้เป็นงวดที่43นะครับก็ดับข้ามปีกันเลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผมก็มั่นใจนะครับคิดว่า2นะครับน่าจะดับแล้วก็มีอีกสูตร1 2ก็ดับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็เพื่อนๆและสมาชิกต้องใช้วิจารณญาณนะครับพิจารณากันเองนะครับว่ามันจะเป็นไปได้ไหมถ้า2มันจะดับนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ ผมได้ คัดลงมานะครับหาสูตรลงมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับได้ดูกันนะ โอเคครับสำหรับสมาชิกใหม่ถ้าไม่มั่นใจนะครับเพิ่งเข้ามาดูนะครับเพิ่งเข้ามาดูผมนะก็ลองไปทำย้อนหลังดูนะครับแต่คิดว่าสมาชิกเก่าคงจะไว้ใจนะครับเพราะว่าผมไม่มีการที่จะมา เมคมาทำอะไรทั้งนั้นนะทำไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับเพราะว่าผมมีแต่ที่จะให้ตัวเลขกับเพื่อนๆและสมาชิกเท่านั้นนะครับไม่ได้หวังอะไรเลยนะครับ โอเคครับ มาดูกันนะครับที่ผมได้บอกไปนะครับสำหรับงวดนี้นะปี 2565 นะครับ ก็พลาดไป1งวดครับที่ออก92เห็นไหมครับเลขต้องห้ามมันพลาดไปนะครับถ้าออกแบบนี้นะครับเลขที่เราหา2ตัวล่างนะครับมันก็ คือจะพลาดไปโดยอัตโนมัตินะครับ มันจะพลาดนะ งวดนี้นะ ก็จะเป็นลักษณะ5หลัก นะครับ จะเป็นลักษณะ5หลักนะครับในเมื่อ2ดับไปแล้วนะครับก็เหลือ6 7 8 9นะครับ4ตัวนี้นะครับจะมาหรือไม่มานะครับแต่โดยปกติแล้วเขาจะต้องมานะครับ เลขต้อง ห้ามจะต้องไม่พลาดนะ6 7 8 9จะต้องมาแน่นอนเพราะว่า2มันดับไปแล้วถูกต้องไหมครับ ยังไงเดี๋ยวตอนสรุปเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับอันนี้ก็ เป็นคลิปแรกเดี๋ยวผมจะรีบ ทยอยให้ไวที่สุดนะครับเพราะว่าใกล้จะถึงวันที่16แล้วนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาถึงนะครับก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องมีคลิป ใหม่ๆมานะครับเพื่อนๆและสมาชิกก็จะได้รับชมก่อนใครๆเขานะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมก็จะไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ค่อยพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ